ปรากฏการณ์มวลมหาประชาชน เป็นขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่กว้างใหญ่ไพศาล และสามารถกล่าวได้ว่า การชุมนุมใหญ่แต่ละครั้ง มีประชาชนเข้าร่วมมากกว่าการเคลื่อนไหวทุกครั้งที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์การเมืองไทย มวลมหาประชาชน ถูกอธิบายและตีความด้วยทัศนะต่างๆกัน จากมุมมองความคิดที่แตกต่างจากอำนาจและผลประโยชน์ที่แตกต่าง จากทฤษฎีการเมืองที่แตกต่าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จากวาทกรรมที่แตกต่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตครั้งนี้ ยังพูดคุยกันต่อในเรื่องของปรากฏการณ์พลังมวลมหาประชาชน ซึ่งเป็นงานวิจัยแนวมนุษยวิทยาของศาสตราจารย์พิเศษดรชลธิรา สัตยาวัฒนา สวัสดีครั้งครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่พูดคุยกันในตอนที่แล้ว ขออาจารย์ที่จะได้ให้รายละเอียดข้อค้นพบจากงานวิจัยนี้ ผมอยากจะเริ่มจากที่ผมอ่านแล้วก็เห็นถึงประเด็นที่เข้าใจว่าเป็นเรื่องสำคัญจากมุมของผมเนี่ยนะครับเรียนถามอาจารย์เลย สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือปรากฏการณ์พลังมวลมหาประชาชนคือความจริงความดีและความงาม กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือจากการสังเคราะห์ภาพรวมของปัญหาและภาวะการที่เกิดขึ้น มีสาเหตุที่มาจากวิกฤตเชิงศีลธรรม อยากขอให้อาจารย์ได้เริ่มให้ความเข้าใจกับสองเรื่องนี้ก่อนนะอาจารย์ครับ
คือเรา เราตกอยู่ในกับดักของวาทกรรม
ฮะ
มาด้วยกันเหมือนกันนะคะ
ฮะฮะ
ทำนองว่า ในยุคของความทันสมัยหรือ โลก ไม่ว่าจะเป็นสมัยใหม่หรือหลังสมัยใหม่เนี่ยนะคะ ต้องเคารพความแตกต่างเคารพความหลากหลาย
ครับ ฮะ
ใช่ไหมคะ ในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่านักวิชาการจำนวนมากเนี่ยนะคะ นำพาเอา วิธีคิดแบบนี้เข้ามาแล้วก็กล่อมเกลา ให้นักศึกษา โดยทั่วไปทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะเข้าใจถึงพหุลักษณ์
ฮะ
พหุนิยมนะคะ
ฮะฮะ
แต่ถ้าเผื่อว่าเราไปค้นให้เข้าใจเนี่ยนะคะ เจตนาของการเสนอแนวคิดวิธีคิดพหุลักษณ์พหุนิยมเนี่ยนะคะก็เพื่อป้องกัน มิให้คิดแบบทวินิยม
ฮะ
แบบโน้มเอียงมากเกินไปว่ามันคิดได้สองแบบขาวกับดำเท่านั้นแต่มันอาจจะมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยความคิดแบบพหุลักษณ์เนี่ย
ขาวกับดำอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
การเคารพความแตกต่างเนี่ยนะมันถูกใช้เป็นวาทกรรม
ครับ
นะคะในสังคมไทยแล้วก็ถูกใจถูกใช้เนี่ยเพื่อประโยชน์ของ คนบางคนกลุ่มบางกลุ่มนะคะ
ฮะ
จนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ลบเลือนไอ้สิ่งที่ เป็นความเป็นจริง
ก็เหมือนกับเรื่องวาทกรรมที่อาจารย์ได้พูดในครั้งที่แล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ลบเลือนสิ่งที่มันควรจะสถิตอยู่ในสังคมชาวพุทธหรือสังคมที่มีศาสนาทุกศาสนาเนี่ย
ฮ่า ครับ
คือเชื่อมั่นในความดี
ครับ
นะแล้วก็มนุษย์ก็รัก สุนทรียภาพก็คือ ความงดงามนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของ
ฮ่า
truth หรือความจริงนะคะ virtue ความดีนะคะแล้วก็ beauty คือความงดงามเนี่ยนะคะมันคือปรัชญา
ฮ่า
ขั้นพื้นฐานนะคะของความเป็นมนุษย์เรียนเชื่ออย่างนั้น
ฮ่าฮ่า
นะคะ แต่มันถูกกลบไปถูกฝังดินไปนะคะเพราะการเติบโตของ
ฮ่า
ระบอบทุนนิยมทีนี้ ระบอบทุนนิยมเนี่ยถ้ามันไม่สามานนะคะมันก็คงจะค่อยๆพัฒนา ทุนนิยมไปเรื่อยๆมันมีจุดวิกฤตของมันแต่มันไม่เร็วนักนะคะมันมีรอบระยะของมันแต่บังเอิญสังคมไทยเนี่ย เผชิญกับ ไม่ใช่ทุนนิยมปกติ
ฮ่า
แต่เป็นทุนนิยมผูกขาด
ฮ่า
แล้วก็เป็นทุนนิยมที่ผูกขาดแบบสามานด้วยนะคะสามานยังไงก็คือว่า หัวกันเองนะคะ
ฮ่าฮ่า
ในหมู่พรรคพวกเพื่อนพ้องนะคะ รวมถึงครอบครัวเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเงินทองของชาติผลประโยชน์
ฮ่า
ลักษณะอื่นๆที่ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นคลื่นความถี่นะคะหรือว่าแก๊ส
ฮ่าฮ่า
ธรรมชาติ ใต้ใต้ดินนะคะหรือในท้องทะเล
เอามาหาเงินหมด
หรือน้ำมันอะไรทั้งหมดเนี่ยมันมันถูกผูกขาด
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็โดยกลุ่มผลประโยชน์ใช่ไหมคะ
ครับ
ความเชื่อมั่นต่อความจริงความดีและความงดงามที่ วิญญูชนในฐานะปัจเจกชนแต่ละคนเนี่ยจะพึงมีเนี่ยมันค่อยๆหมดไป
ฮ่า
นะคะ สังคมเหมือนกับถูกถูกเอาผ้าดำมาขึงมาปิดเอาไว้มองไม่เห็นนะคะ
คือคนยุคสมัยนี้ก็มีประเด็นว่า ยุคสมัยนี้เนี่ยสังคมมนุษย์ ยังคิดถึงเรื่องจริยธรรมกันอยู่เหรอเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญของสังคมเหรออาจารย์
ค่ะตรงตรงนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ว่า คำถามคือเรายังมีศาสนาไหม
ฮ่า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 
อ่า นะคะทุกคนยังมีความเชื่อมั่น ในพลังแห่ง ความดีความงดงาม และเชื่อมั่นในความเป็นจริง
ฮ่า
ที่เรา เชื่อหรือไม่
ฮะฮะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้า
ฮะ
เราคิดว่ายังมีอยู่นะคะ ศีลธรรม เหล่านี้นะคะ มันก็ยังมี นะคะแต่ที่มันเกิดวิกฤตเชิงศีลธรรมขึ้นมาเนี่ยนะก็เพราะว่า คนมันโกง คนมันคอร์รัปชันนะคนมันเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะแล้วเราก็ต้องไม่มองด้านเดียว ไม่ได้มองเฉพาะผู้มอบ ให้เท่านั้นแต่มองว่าแม้แต่ผู้รับนะคะก็เป็นผู้ที่
ฮะ ครับ
แม้จะยากจนข้นแค้นเนี่ยนะคะ บางคนเขาสามารถปฏิเสธได้แต่ทำไมส่วนใหญ่จึง รับนะแล้วก็เห็นว่าไม่เป็นไร นะช่วงหนึ่งเนี่ยที่มีการเลือกตั้งแล้วก็โกงการเลือกเลือกตั้ง
ฮะฮะ
มันก็เกิดวาทกรรมในสังคมบอกว่าเป็นไรไปก็เขายากจนมีคนเอาเงินมาแจกก็รับเอาไว้
ฮะ
ถึงเวลาเข้าคูหาก็ไม่ต้องไปลงคะแนนให้แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่ามนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์อย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ยังมีความกตัญญูรู้คุณเมื่อรับเข้ามาแล้วเนี่ยนะยิ่งคนในสังคมไทยด้วยนะคะ
ฮะฮะ
ต้องกตัญญู ก็ต้องไปลงคะแนนให้
ครับ
ทั้งที่อาจจะเป็นบุคคลที่ไม่เหมาะสมหรือเป็นพรรคที่ไม่เหมาะสมก็ได้
ครับครั้งนี้ที่ก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวใหญ่นี้อาจจะมองได้ว่าก็เพราะจริยธรรมที่มันกลายเป็นประเด็นใหญ่
นะคะ
ก็เลยย้อนกลับมาทำให้ปลุกจริยธรรมในสังคมใหญ่ขึ้นมาเป็นการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชนอย่างนั้นไหมอาจารย์
อืม อืม เนี่ยมองว่ามันเกิดตัวแบบที่เป็นด้านกลับที่ร้ายแรงที่สุด
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ในรัฐสภา
ครับ
ค่ะก็คือว่าสื่อมันช่วยตีแผ่ออกไปทั่ว
ฮ่าฮ่า
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าทีวีหรือเคเบิลทีวีใช่ไหมคะแล้วเรามองเห็นว่า รวมทั้งประชาชนนะนะมองเห็นได้ด้วยว่าบรรดาผู้แทนราษฎรนะคะที่
ครับ
เราทั้งหลายเลือกเข้าไปนั้นเนี่ยนะส่วนใหญ่ที่เป็นเสียงส่วนใหญ่เข้าไปแล้วก็อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งและเป็นเสียงส่วนใหญ่เนี่ยได้ทำการอะไรบางอย่าง
ฮ่า
นะคะที่มันเลวร้ายที่สุดนะคะตรงนั้นแหละค่ะที่มันเรียนเชื่อว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
ครับ
คืนลักหลับเนี่ยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่กระตุกไอ้ไอ้ต่อมศีลธรรมนะคะ
บทเรียนด้านกลับ
ค่ะของของผู้ที่อยู่ร่วมกันในรัฐสภานั้นเนี่ย
แล้วมันแรงมันเลยสะเทือนเยอะ
ใช่ ค่ะว่า
ฮะ
ว่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องต้องเปลี่ยนละต้องสู้ละนะคะค่ะแล้วมันก็ค่อยๆแผ่ขยายออกมาจุดเริ่มต้นมันก็อาจจะไม่มั่นใจเลยนัดพบกันที่สถานีรถไฟสามเสนเนี่ย
ครับ ฮ่า ฮ่า จะมาสักเท่าไหร่
จะได้คนสักเท่าไหร่
ฮ่าฮ่า
ขนาดทหารเนี่ยเสอ้ายยัง
อ่า
ทำไม่สำเร็จเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แบบสุเทพเทือกสุบรรณนะเหรอจะดึงคนได้คนจะนึกไม่ถึงใช่ไหมคะแต่บังเอิญกำนันสุเทพเนี่ยก็คือเอ่อ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ
เจอบทเรียนด้านกลับ เจอสิ่งที่เหมือนกับบุมแมลงอะเข้าหาตัวเองจนรู้แล้วว่า
ฮ่าฮ่า
แม้แม้จะไปต่อก็ไปไม่ได้
ฮ่า
ทุกคนก็ไปไม่ได้สังคมประเทศไทยก็ไปไม่ได้
ครับ
ไปต่อไม่ได้
และ และประเด็นนี้ก็พอดีต่อเนื่องกับที่อาจารย์อ้างฟูโก้ในเรื่องการทำตนให้กลายเป็นอื่น
ค่ะ
กับเรื่องของ คุณสุเทพการเปลี่ยนตัวตน
ใช่ค่ะ
อาจารย์ค้นพบตรงนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ คือ เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าคุณสุเทพก็ ในอดีตเนี่ยก็เจอข้อหา
สี่ขีดศูนย์หนึ่ง
หลาย ค่ะมากมายแล้วก็
และอีกเยอะแยะ
เชื่อหรือเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ฮ่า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 
นะคะค่ะแต่ว่าถ้าเรามีศรัทธาในความเป็นมนุษย์
ครับ
นะคะซึ่งเหมือนกับที่ดิฉันมีความศรัทธานะในความเป็นมนุษย์นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ดิฉันก็ยังยังเชื่อว่า มันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะกำนันสุเทพเนี่ย เหมือน enlighten เหมือนตรัสรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ เกิดจุดพลิกผัน นะฮะเมื่อจุดพลิกผันมันชี้ขาดเนี่ยนะฮะมันเป็นการสะสมเชิงปริมาณไปสู่คุณภาพและกลายเป็นคุณภาพใหม่
ฮ่า ฮ่า
ตัวตนใหม่นะฮะของกำนันสุเทพอันนี้คือเป็นด้านตัวตนของท่านเองส่วนหนึ่งนะคะ
ฮ่า
และเมื่อทดลอง <laughs> นำพาประชาชนนะคะ ปรากฏว่าก็มีทีมงานเก้าคน <laughs> นะนักรบทั้งเก้าเนี่ยกรรมการเนี่ยนะก็เข้าร่วมอย่างเต็มเต็มจิตเต็มใจนะคืนแรกที่ประกาศตัวเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรเพราะว่ากำนันประกาศแต่งตั้งเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคะบางคนยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าต้องทำอะไร
ฮ่าฮะกรรมการ ฮ่า ฮ่า ครับ
แต่ก็ทำสุดจิตสุดใจนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำได้อย่างดีอย่างไม่น่าเชื่อดิฉันคิดว่า เก้า เก้าเสือนั่นนะคะ
ฮ่า
มีความสำคัญมากต่อขบวนการเคลื่อนไหวครั้งนี้
ครับ
เขาทำสิ่งดีๆได้เหนือกว่าผู้ที่ฝึกปรือเป็นนักปฏิวัติอาชีพซะอีก
มีบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการหล่อหลอมท่ามกลางมวลชน
เนี่ยตรงนี้ค่ะ ใช่ใช่
ซึ่งคุณค่ามหาศาลเลยนะครับกับการเคลื่อนไหวมวลชนแบบนี้
ใช่ ใช่ แต่เราก็ต้องเชื่ออัตวิสัยชี้ขาด
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ข้างในตัวตนเนี่ยเขาต้องมีอะไร
ฮ่าฮ่า ครับ
ดีมากๆด้วยนะแล้วเขาก็เจอจุดพลิกผันเหมือนกันคือเขาตรัสรู้เหมือนกับกำนันนะว่าไปต่อไม่ได้แล้วจุดต่างๆเหล่านี้
ฮ่า ตรงนี้เนี่ยผมพบคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่ไม่ได้สนับสนุนการชุมนุมก็ยังไม่เชื่อเยอะนะฮะ
อืม
อาจารย์คิดว่ามันเป็นความมั่นคงขนาดไหนกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นของการทำตนให้กลายเป็นอื่นอย่างนี้
หมายถึงทำตนให้เป็นคนดีใช่ไหมฮะ
ใช่
เออมันมันมันยังมีความหลากเลื่อนได้ค่ะ
ความหลากเลื่อนฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะนะคะแต่ว่าดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าความเปลี่ยนแปลงไปในทางคุณภาพ ด้านดีเนี่ย
ฮะ
ยังเป็นหลักอยู่
ฮะ
ยังเชื่อมั่นได้
ฮะ
ค่ะตั้งแต่กำนันสุเทพและลูกทีมทั้งหลายนะคะแม้มีตัวแปรมีอุปสรรคมากมายนะคะ
ครับ ครับ
ยังเชื่อมั่นได้ แต่ความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเชื่อมั่นว่าท่านจะนำพา การปฏิวัติเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริงนะคะ แต่เชื่อมั่นในตัวตน
ฮะฮะ
แห่งความดี
ครับ
นะคะและความพยายามที่จะทำดี
ฮะฮะฮะ
นะคะ
ครับผมอาจารย์ครับเดี๋ยวในช่วงหน้าประเด็นใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องไร้ระเบียบโกลาหลนะ เดี๋ยวขออนุญาตที่ท่านผู้ชมครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาติดตามพูดคุยกันต่อนะครับประเด็นเรื่องของทฤษฎีไร้ระเบียบทฤษฎีโกลาหลน่าฟังน่าคิดจริงๆครับ